สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะฮะ กับผมนิกจาก Channel Nick Tanakrit แล้วก็เกม KartRider Rush Plus นะครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องของ Quest ท้าทายวันที่ สิบเก้า นะฮะ ก็คือ Quest ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำตกสายรุ้งนั่นเองนะฮะ เป็น quest ต่อเนื่องคลิปที่แล้วเราทำไปแล้วนะ ความปรารถนาของอูนิที่จะไปภูเขาอะฮะโด่งดังนะ ส่วน quest นี้ก็ค้นหาสมบัติเดี๋ยวเราไปทำกันเลยดีกว่านะครับ ก็เลือกโหมดไหนก็ได้ฮะ R แอล สาม หรือ แอล สอง ก็ได้ เพราะว่า map ที่จะใช้ของ quest เนี้ยมันจะอยู่ใน R นะครับ ปรับเป็น private ส่วนตัว แล้วก็เพิ่มบอทตัวหนึ่งเป็นตัวไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็เลือกเป็น map ของ R แล้วกันนะฮะ อยู่ข้างล่างเลยนะครับ ก็คือ Cube Well Cubeville Heights นั่นเองนะฮะ Cubeville Heights นะครับ เพราะอะไรถึงเลือกด่านนี้เห็นไหมครับว่ามันมีน้ำตกเนี่ย <laughs> มันมีน้ำตกแล้วมันก็มีสายรุ้งด้วยฮะ มันต้องอยู่ในแมปนี้นี่เองครับ มาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าไอ้สมบัติที่ว่าเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนของแมปเนอะเนี่ยวันนี้มากับน้องอูนิแล้วก็รถใหม่ในตำนานนั่นเองฮะ เจ้าซีโน่นะครับ หลายๆคนก็ได้ถาวรกันไปแล้วนะอ๋อผมยังไม่ได้ถาวรเลย นี่ยังเป็นแค่ ยี่สิบ วันอยู่เลยฮะ ก็ใช้ไปก่อนนะ เพราะมี Red Saber แล้วนะฮะ เดี๋ยวเอามาแล้ว Red Saber จะน้อยใจว่าไม่ขับเขาเลยอะไรเงี้ย โอเค พอกระโดดนะฮะ กระโดดตรงนี้ปุ๊บ ชะลอเลยครับ มองไปทางซ้ายครับ เห็นอะไรไหมฮะ เห็นอะไรแวบๆไหมอ่า นี่ฮะ เจอแล้วนะ กล่องสมบัตินะ กระโดดแรกปุ๊บอยู่ซ้ายมือ พอได้แล้วก็วิ่งเข้าเส้นชัยปกติไปรับ quest ผ่านกันได้เลยครับ แค่นี้เองเนาะ ไม่ได้มีอะไรยาก ก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใน channel ของผมนะฮะ รบกวนช่วยกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะให้ผมทำคลิปต่อไปนะฮะ แล้วถ้าเกิดเห็นว่าใครต้องการข้อมูล quest หรือข้อมูลเกี่ยวกับเกมเกมนี้นะ เผื่อผมไม่ทันได้เห็นนะฮะ รบกวนช่วยแชร์ข้อมูลแบบนี้ให้กับคนที่ยังไม่ทราบด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้ผมขออนุญาต fast forward ไปอย่างเร็วๆนะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เส้นชัยเลยนะครับ อืม ไปกันแบบไวๆครับ เรียบร้อยฮะ เข้าเส้นชัยแล้วครับ เดี๋ยวเราออกไปรับรางวัล quest กันได้เลยฮะ ยังไงก็ผ่านเจอสมบัติขนาดนี้ผ่านอยู่แล้วครับ ไปไปรับ quest กันเลยครับ เห็นไหมผ่านละ ค้นหาสมบัติที่ซ่อนอยู่ใต้น้ำตกสายรุ้งรับเลยครับ ก็เท่านี้เองนะฮะ ไม่มีอะไรยากเย็นนะครับผม ก็จบแล้วนะฮะ quest นี้ ผมได้รับคอมเมนต์เป็นคำแนะนำเกี่ยวกับคลิปมาเหมือนกันนะฮะ ว่าอยากให้ทำเป็น เอฟ เอ คิว อะไรประมาณนี้ฮะ หรือ คิว แอนด์ เอ นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะรวบรวมคำถามแล้วผมจะทำคลิปให้ละกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะฮะ และยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ